แล้วครับ เปิดแพ็ค รถใหม่นะครับ เป็นรถ แพ็คภาค The Fast and the Furious นะครับ จะเป็นรถแพ็คที่นำเข้ามานะครับในเมืองเราฮอลลีวูดนะครับ โดยทั้งหมดนี้นะครับจะเป็นรถ one car one player หมายความว่าเป็นรถ limited ของแต่ละคนนะครับ เพื่อน้องๆนะครับ ได้ไปครอบครองก็จะมีแค่คนเดียว นะครับ แล้วก็เป็นรถที่ ไม่สามารถที่จะแต่งได้ต่อแล้วนะครับ หมายความว่าน้องๆสามารถอาจจะเปลี่ยนเป็นล้อได้แทบทุกคันอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าสีเนี่ยเปลี่ยนไม่ได้เลย จะมีบางคันที่สามารถเปลี่ยนได้นะครับ โอเคครับ ในภาคนี้ใน The Fast and the Furious นี้นะครับ ในแพ็คนี้จะมี ภาค 1 ถึงภาค3นะครับ ส่วนเสียงเครื่องนะครับ เราทำไว้หมดแล้วเรียบร้อยนะครับ นี่ครับ อันนี้จะเป็นตัว Spider Mitsubishi Eclipse Spider GTS นะครับ จะเป็นตัวละครดำที่เป็นคนขับ ฟังเสียงครับ เป็นไงครับ ถือว่าสุดนะครับ เครื่องนะครับ ดีนะครับนะฮะเป็น V6 นะครับ Mitsubishi 24 เอาละนี่นะครับคันแรกครับต่อไปจะเป็นตัวของ ภาค 3 นะครับ Need for Speed ภาค 3 ก็จะเป็นตัว drift ถูกไหมแต่อันนี้เราไม่ได้ทำ drift ไว้นะครับ ก็คืออยากให้น้องๆไปขับเล่นก่อนส่วน drift เดี๋ยวเราใช้โปรแกรม drift เอานะครับ เรามีฟังก์ชัน drift อยู่แล้วนะครับ เป็น item นะครับ พอกดไปปั๊บทุกคนทุกคันก็สามารถ drift ได้ประมาณนี้นะ ต่อไปเป็น Supra นะครับของดอมนี่คันนี้อ่ะเดี๋ยวเรามาฟังเสียง รถ Supra กันดีกว่านะครับ ว่า Supra เสียงเป็นไง ฟังนะครับ พร้อมนะครับ เครื่อง J2 โอ้โห บอกเลยว่าลั่นนะครับ อ้าว Evo หน่อย ไหนๆก็มาทางขวาแล้ว ฟังเครื่อง Evo ครับ ไม่น้อยหน้ากันนะครับ ไม่น้อยหน้านะครับ แต่ละคันนี่บอกเลยว่าสุดสุดจริง รายละเอียด detail นะครับ ครบถ้วนนะครับ ก็สามารถไป ดูได้ที่ตัวจริงนะครับ แล้วก็จะมีวันงานก็คือเป็นงานมอเตอร์โชว์ที่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับ ในฮอลลีวูดเราก็คือวันเสาร์นี้นี่เอง เราน้องๆคนไหนที่ชอบนะครับ เรื่องรถนะ ก็ไปเจอกันได้ที่นั่นนะครับ ตัวนี้เป็น Supra ตัวแรกนะครับ ก็คือตัวภาคแรกของ Paul Walker นะครับ นี่ ฟังเสียงครับ A80 มันจ้าซะจริงๆนะฮะ โอเคครับ ต่อไปจะเป็น Mitsubishi นะครับ Evolution 7 ปี 2002 นะครับ รู้สึกว่าจะเป็นภาค 2 นะฮะตัวนี้นะครับ รายละเอียด detail ก็ครบถ้วนนะ โอเคครับ ดู ฝากระโปรงกันหน่อยเห็นไหมครับ ครบถ้วนนะครับ detail ไม่ขาดตกบกพร่องอะไรนะ ทุกคันนะครับ เหยียบได้ถึง 150 นะครับ ไมล์นะครับ ไม่ใช่กิโลเมตรนะครับ ไมล์แล้วน้องๆใช้ในสตัสนะครับ วิ่งได้ถึงเกือบ 200 นะครับ กับถามว่าแทบจะเอาไม่อยู่แล้วล่ะ 200 ต่อไปก็จะเป็น Nissan R34 นะครับ เป็น Paul Walker ฟังเสียงครับ FN นะครับ R34 นะครับ เครื่อง R34 นะครับ ตามปกนะครับ ไม่มีจกตา ต่อไปเป็น Eclipse ครับ เสียงเครื่อง Eclipse ไม่จกตากันนะ โอเคครับผม นี่ครับ โอเคนะ ต่อมาจะเป็น RX7 นะครับ เรายังไม่เคยฟังเสียงของ Rotary 7 เลยนะฮะ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงครับ รถนี้เป็นรถดอมนะครับ เป็น Mitsubishi เอ้ย ไม่ใช่นี่ เป็น Mazda นะครับ Mazda RX7 ปี 2000 ไม่สิ เป็น RX7 ปี 1994 นะครับ นี่ตามข้อมูลนะฮะ เครื่องโรตารี่ครับ อ๋อ ดูฝากระโปรงกันหน่อย ไม่น่าเกลียดนะครับ โรตารี่ครับ โอเค ต่อไปเป็น Naomi นะครับ Naomi ก็จะเป็นเครื่อง S2000 เป็นตัวรถรุ่น Honda S2000 นะครับ เครื่อง VTEC นะครับ โอเค ข้ามมาเลยละกันเป็น RX7 อีกตัวหนึ่งของดอมนะครับเนี่ยตัวนี้ของดอมเหมือนกัน จะคล้ายๆกันนะครับ แต่ลายไม่เหมือนกันเห็นไหมครับ คล้ายๆกันนะ แต่ลายไม่เหมือนกัน ตัวนี้จะเป็น 1993 นะครับ ตัวนี้จะเก่ากว่าตัวนู้น มาถึง 350Z นะครับ เป็นปี 2002 นะครับ เป็น 350Z ตัว DK จะมี 2 ตัวก็คือจะเป็นตัวที่ดิฟบน อันนี้น่าจะเป็นดิฟตอนที่อยู่ เขานะ อันนี้จะดิฟตอนสุดท้าย ส่วนคันสีทองนี่จะดิฟในตึกนะครับนี่ ฟังเสียง R35 นะครับ รหัส ไม่น่าเกลียดนะครับ เครื่องครับ V6 ครับ 3.5 ลิตร โอเคครับ มาถึงนะครับ แทบจะบอกเลยว่าตรงนี้คือโมนาลิซานะครับ หรือว่าเป็นนางพญาของวงการแข่งรถนะครับ นิสสันซีเวีย S15 นะครับ ใส่เครื่องของ RB26 นะครับ ของนิสสันด้วย ลองฟังเสียงเครื่องครับ เอาเรื่องนะ เอาเรื่องนะ detail ครบถ้วนนะครับ ไม่ขาดตกบกพร่อง มาครับ คันสุดท้ายแล้วนะครับ เป็นอาคูน่านะครับ อาคูน่าปี 1997 NSX นะครับ เป็นเครื่องวางหลังนะครับ สมัยก่อนญี่ปุ่นนี่คือซูเปอร์คาร์ของเขาแล้ว ฟังเสียงครับ เอาล่ะนะครับ ทุกคนสามารถเข้ามาชมนะครับ รถนะครับ ตัวจริงกันได้งานวันเสาร์นี้ที่จะถึงนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับ ก็เดี๋ยวติดตามนะครับ รอดูได้เลยนะครับ 1 คัน one player one car หมายความว่ารถทุกๆคันตรงนี้จะไม่มีการซื้อซ้ำไม่มีใครเป็นเจ้าของซ้ำนะครับ จะมีแค่เจ้าของแค่คนเดียวเท่านั้นนะครับ สนใจติดต่อได้ที่เซิร์ฟเวอร์ฮอลลีวูดของเราเท่านั้นนะครับ